สวัสดีค่ะ ละครไทยวิกฤตผู้จัดดังตัดใจปิดบริษัทชั่วคราว ผลิตละครมีคุณภาพสู่สายตาแฟนๆ มาหลายต่อหลายเรื่องสำหรับผู้จัดชื่อดังอย่างนกสินใจกับนกฉัตรชัยเปล่งพานิชอย่างละครที่เพิ่งจบไปใจพิสุทธิ์จากละครชุดดวงใจเทวพรหมที่ได้เรตติ้งสูงและละครที่เพิ่งบวงสรวงไปหมาดๆเกมรักปาฏิหาริย์ ยี่สิบสาม กันยายน ชมพร้อมกันทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ล่าสุดนกสินใจได้ออกมาเผยว่า พี่นกชายเครียดตอนนี้อยู่ระหว่างปรับตัว ตอนนี้ไม่มีละครให้ทำเหมือนที่ผ่านมาตอนนี้ปิดบริษัทชั่วคราว ทีมงานให้เขาออกเพราะดูแลไม่ไหวตอนนี้ยังไม่มีละครให้ผลิต น้องๆก็เข้าใจเขาอยู่กับเรามานาน พี่นกชายใจหายซึมก็ยังโอเค ยังมีทิศทางที่ให้ทำยังไม่ได้ถอดใจยังมีเสนอที่อื่นๆ แค่เสียใจ ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ